พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกมอบหมายให้พลโทอานุภาพสิริมณฑลในฐานะหน่วยงานรับผิดชอบกำกับดูแลงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกองทัพบก เป็นผู้แทนนำคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยและช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย พร้อมกันนี้ท่านก็ไปรับฟังการบรรยายสรุปนะครับเพื่อวางแผนขั้นตอนการปฏิบัติงาน ในการทำงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดนะครับโดยมีการระดมกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากหน่วยขึ้นตรงอาทิกรมการทหารช่างหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษและศูนย์การบินทหารบก ตลอดจนโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช สนับสนุนกองทัพภาคที่ 3 ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บรรทุก FTS เฮลิคอปเตอร์พร้อมอุปกรณ์กู้ภัยชุดเรือยางกู้ภัยทางน้ำตลอดจนชุดยาเวชภัณฑ์จากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราช โดยได้มีการบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับท่านนี้ป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็ยังมีผู้สูงอายุป่วยเป็นโรคเกาต์โรคเบาหวานรวมทั้งเด็กหญิงอายุ 8 ขวบ ที่อาศัยอยู่ภายในบ้านเลขที่ 180/1 หมู่ 7 เกาะทรายซอย 14 อำเภอแม่สายให้ออกมายังพื้นที่ปลอดภัย พร้อมกันนี้นะครับก็ยังได้มีการแจกจ่ายสิ่งของอุปโภคบริโภครวมถึงยารักษาโรค ให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ด้วย
เพราะว่าเราอยู่ติดชายแดนนะคะแล้วก็เมื่อคืนก็มีการแจ้งเตือนภัยต่างๆว่ามีโจรขึ้นหลังคา
อื
แล้วก็เหมือนจะมาแบบทุบเอาหลังคาแล้วก็ไปขโมยข้าวของ
ม อื
แล้วก็เมื่อ
ม
วันที่ผ่านมากลางวันแสกๆเลยคือเขามาทุบประตูเหล็กอย่างเงี้ยตามบ้านเลยนะพี่
กลางคืนเลยเหรอ
กลางวัน
กลางวันด้วย
3 คนแล้วก็เหมือนแบบแอบตามระหว่างซอกที่บางที่เขามีแบบว่าตึกอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่ามีกำบังกันสัตว์ก็จะแอบกันเข้ามา
ค่ะ ตอนนี้พี่แบบอยากให้หน่วยงานเนี่ยทุกหน่วยเนี่ยที่ต้องการที่เราต้องการมากที่สุดที่อยากให้เขาดูในเรื่องไหน
ตอนนี้ก็คงเป็นเรื่องขโมยก่อนอันดับแรกแล้วก็ช่วยน้ำไฟแล้วก็คนข้างในที่ติดอย่างผู้ป่วยบางคนก็เพิ่งลำเลียงได้ออกไปอย่างเงี้ยเองค่ะผู้ป่วยติดเตียงหลายๆคนก็จะมีผู้สูงวัยอะไรเงี้ยค่ะที่อยู่ข้างในอยู่บ้านแบบลึกๆที่อยู่ข้างในหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็มีติดกันหลายครอบครัวอยู่นะคะ
ต้องทำงานหลายมิตินะครับไม่ว่าจะช่วยเหลือผู้คนนะครับแล้วก็ต้องดูแลความปลอดภัยกันด้วย นอกจากนี้ครับ กองทัพบกได้ส่งยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับเข้าถึงพื้นที่จังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นเรือท้องแบน 12 ลำ ของกรมการทหารช่างเรือยางกู้ภัย โดรนค้นหาและกู้ภัยร่วมกับศูนย์การบินทหารบกที่จัดเฮลิคอปเตอร์แบบ MI-17 และก็อุปกรณ์กู้ภัยทางอากาศของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษนะครับพร้อมทั้งจัดชุดปฏิบัติการรบพิเศษพร้อมแพลตฟอร์มกู้ภัยทางอากาศยาน 1 ชุด และชุดปฏิบัติการรบพิเศษทางน้ำพร้อมเรือยาง 8 ชุดเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำที่อาจเพิ่มขึ้นจากปัจจัยต่างๆด้วย ขณะที่พลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่37และผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลฐานบกที่37มอบหมายให้พันเอกอัศพงษ์นิลพันธ์เสนาธิการมณฑลฐานบกที่37นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชพร้อมด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักพร้อมทั้งกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนมณฑลฐานบกที่37มณฑลฐานบกที่34และกองพันทหารช่างที่88เข้าช่วยเหลือ10 เอกวิทยาบุราสิทธิ์อดีตข้าราชการสังกัดมณฑลฐานบกที่37หลังจากได้รับแจ้งว่ามีอาการอ่อนเพลียจากโรคประจำตัวและมีความต้องการให้ช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ ไปช่วยอย่างบ้านพักซึ่งตั้งอยู่ในตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย โดยจากการตรวจวัดประเมินอาการสิบเอกวิทยามีอาการอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับรู้สึกผ่อนคลายพร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลือประชาชนนะครับมีการสำรวจพื้นที่โดยรอบพร้อมทั้งมอบถุงยางชีพยาสามัญและตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับประชาชนเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับ